ประเทศ ภาษาสโลวีเนีย
Države. Slovenščina.
ประเทศอัฟกานิสถาน
Afganistan.
ประเทศแอลเบเนีย
Albanija.
ประเทศแอลจีเรีย
Alžirija.
แองโกลา
Angola.
อาร์เจนตินา
Argentina.
อาร์เมเนีย
Armenija.
ออสเตรเลีย
Avstralija.
ประเทศออสเตรีย
Avstrija.
อาเซอร์ไบจาน
Azerbajdžan.
บาห์เรน
Bahrajn.
ประเทศบังคลาเทศ
Bangladeš.
เบลารุส
Belorusija.
เบลเยียม
Belgija.
บอสเนียและเฮอร์เซโก
Bosna in Hercegovina.
บราซิล
Brazilija.
บัลแกเรีย
Bolgarija.
กัมพูชา
Kambodža.
แคเมอรูน
Kamerun.
แคนาดา
Kanada.
ชาติ
Čad.
ชิลี
Čile.
จีน
Ljudska republika Kitajska.
โคลอมเบีย
Kolumbija.
คอสตาริกา
Kostarika.
โครเอเชีย
Hrvaška.
คิวบา
Kuba.
เช็กเชีย
Češka.
เดนมาร์ก
Danska.
อียิปต์
Egipt.
ประเทศเอสโตเนีย
Estonija.
เอธิโอเปีย
Etiopija.
ฟินแลนด์
Finska.
ฝรั่งเศส
Francija.
ประเทศเยอรมนี
Nemčija.
กรีซ
Grčija.
ฮังการี
Madžarska.
ประเทศไอร์แลนด์
Islandija.
อินเดีย
Indija.
ประเทศอินโดนีเซีย
Indonezija.
อิหร่าน
Iran.
อิรัก
Irak.
ไอร์แลนด์
Irska.
ประเทศอิสราเอล
Izrael.
อิตาลี
Italija.
จาเมกา
Jamajka.
ประเทศญี่ปุ่น
Japonska.
จอร์แดน
Jordanija.
คาซัคสถาน
Kazahstan.
ชาวเลบานอน
Libanon.
ลิเบีย
Libija.
ลิทัวเนีย
Litva.
ลักเซมเบิร์ก
Luksemburg.
มาดากัสการ์
Madagaskar.
ประเทศมาเลเซีย
Malezija.
เม็กซิโก
Mehika.
ประเทศโมร็อกโก
Maroko.
มอลโดวา
Moldavija.
เนเธอร์แลนด์
Nizozemska.
ประเทศไนเจอร์
Niger.
ประเทศไนจีเรีย
Nigerija.
เกาหลีเหนือ
Severna Koreja.
นอร์เวย์
Norveška.
โอมาน
Oman.
ปากีสถาน
Pakistan.
ฟิลิปปินส์
Filipini.
โปแลนด์
Poljska.
โปรตุเกส
Portugalska.
กาตาร์
Katar.
ประเทศโรมาเนีย
Romunija.
รัสเซีย
Rusija.
ซาอุดีอาระเบีย
Savdska Arabija.
ประเทศเซอร์เบีย
Srbija.
สโลวาเกีย
Slovaška.
สโลวีเนีย
Slovenija.
เกาหลีใต้
Južna Koreja.
สเปน
Španija.
สวีเดน
Švedska.
สวิตเซอร์แลนด์
Švica.
ซีเรีย
Sirija.
ประเทศแทนซาเนีย
Tanzanija.
ตูนิเซีย
Tunizija.
ตุรกี
Turčija.
ชาวเติร์กเมนิสถาน
Turkmenistan.
ยูเครน
Ukrajina.
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
Združeni arabski emirati.
ประเทศอังกฤษ
Združeno kraljestvo.
สหรัฐอเมริกา
Združene države Amerike.
อุรุกวัย
Urugvaj.
เวเนซุเอลา
Venezuela.
เวียดนาม
Vietnam.
เยเมน
Jemen.
ประเทศมาซิโดเนียเหนือ
Severna Makedonija.
ประเทศพม่า
Mjanmar.
ประเทศอุซเบกิสถาน
Uzbekistan.
ประเทศคีร์กิสถาน
Kirgizistan.
ประเทศทาจิกิสถาน
Tadžikistan.
ประเทศมองโกเลีย
Mongolija.
ประเทศภูฏาน
Butan.
ประเทศจอร์เจีย
Gruzija.
ประเทศศรีลังกา
Šrilanka.
ประเทศเนปาล
Nepal.
ประเทศลาว
Laos.
ประเทศนิวซีแลนด์
Nova Zelandija.
ประเทศปาปัวนิวกินี
Papuanska Nova Gvineja.
ประเทศบรูไน
Brunej.
ประเทศโซมาเลีย
Somalija.
ประเทศเคนยา
Kenija.
ประเทศซูดาน
Sudan.
ประเทศโมซัมบิก
Mozambik.
ประเทศแซมเบีย
Zambija.
ประเทศกานา
Gana.
ประเทศซิมบับเว
Zimbabve.
ประเทศลัตเวีย
Latvija.
ประเทศปารากวัย
Paragvaj.
ประเทศเปรู
Peru.
ประเทศปานามา
Panama.
ประเทศเฮติ
Haiti.
ประเทศดอมินิกา
Dominika.
ประเทศมอนเตเนโกร
Črna gora.
ประเทศสิงคโปร์
Singapur.
สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก
Vzhodni Kongo.
ประเทศแอฟริกาใต้
Republika Južna Afrika.
ประเทศยูกันดา
Uganda.
ประเทศโกตดิวัวร์
Slonokoščena obala.
ประเทศบูกินาฟาโซ
Burkina Faso.
ประเทศมาลี
Mali.
ประเทศเซเนกัล
Senegal.
ประเทศมาลาวี
Malavi.
ประเทศกินี
Gvineja.
ประเทศมอริเตเนีย
Mavretanija.
ประเทศเอริเซีย
Eritreja.
ประเทศจิบูตี
Džibuti.
ประเทศนามิเบีย
Namibija.
ประเทศแกมเบีย
Gambija.
ประเทศบอตสวานา
Botsvana.
ประเทศไทย
Tajska.
ประเทศคูเวต
Kuvajt.
ประเทศติมอร์เลสเต
Vzhodni Timor.
ประเทศโมนาโก
Monako.
ประเทศลิชเทนชไตน์
Liechtenstein.
ประเทศซานมาริโน
San Marino.
นครรัฐวาติกัน
Vatikan.
ประเทศตรินิแดดและโตเบโก
Trinidad in Tobago.
ประเทศซูรินาม
Surinam.
ประเทศโบลิเวีย
Bolivija.
ประเทศเอกวาดอร์
Ekvador.
ประเทศไกอานา
Gvajana.
ประเทศเอลซัลวาดอร์
Salvador.
ประเทศกัวเตมาลา
Gvatemala.
สาธารณรัฐโดมินิกัน
Dominikanska republika.
ประเทศเบลิส
Belize.
สาธารณรัฐแอฟริกากลาง
Srednjeafriška republika.
ประเทศฮอนดูรัส
Honduras.
ประเทศนิการากัว
Nikaragva.
ปวยโตริโก
Portoriko.
ประเทศไต้หวัน
Tajvan.
ประเทศรวันดา
Ruanda.
ประเทศกินีบิสซาว
Gvineja Bissau.
ประเทศกาบอง
Gabon.
รัฐปาเลสไตน์
Palestina.
ประเทศโตโก
Togo.
ประเทศเลโซโท
Lesoto.
ประเทศเบนิน
Benin.
ประเทศไลบีเรีย
Liberija.
ประเทศบุรุนดี
Burundi.
ประเทศเอสวาตินี
Eswatini.
ประเทศซูดานใต้
Južni Sudan.
ประเทศกาบูเวดี
Zelenortski otoki.
ประเทศอิเควทอเรียลกินี
Ekvatorialna Gvineja.
ประเทศคอโมโรส
Komori.
ประเทศฟิจี
Fidži.
ประเทศไซปรัส
Ciper.
ประเทศแอนติกาและบาบิวดา
Antigva in Barbuda.
ประเทศกรีเนดา
Grenada.
ประเทศคิริบาส
Kiribati.
ประเทศมอลตา
Malta.
ประเทศนาอูรู
Nauru.
ประเทศปาเลา
Palau.
ประเทศซามัว
Samoa.
ประเทศเซเชล
Sejšeli.
หมู่เกาะโซโลมอน
Salomonovi otoki.
ประเทศวานูวาตู
Vanuatu.
ประเทศบาฮามาส
Bahami.
ประเทศมอริเชียส
Mauricij.
ประเทศมาลดีฟ
Maldivi.
ประเทศบาเบโดส
Barbados.
สาธารณรัฐคองโก
Zahodni Kongo.
ประเทศเซียร์ราลีโอน
Sierra Leone.
ประเทศอันดอร์รา
Andora.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Ne pozabite se naročiti na naš kanal.